สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Asia Morning อีกเช่นเคยนะคะ รายการดีๆที่จะพาท่านไปท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ไม่ว่าสถานที่นั้นนะคะ จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ เชิงอนุรักษ์และวัฒนธรรม ตลอดจนวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวพื้นเมืองเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าที่ไหนดีที่ไหนน่าเที่ยวเนี่ยเราจะพาท่านไปลุยกันเลยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะไปไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
สัปดาห์นี้รายการ Asia Morning จะพาท่านไปเที่ยวเมืองเชียงราย เข้าวัดไหว้พระ ชมแหล่งโบราณสถาน และเข้าร่วมงาน 750 ปี เมืองเชียงรายรำลึก โดยเริ่มต้นที่วัดพระธาตุดอยทองก่อนเลยค่ะ
ตามประวัตินะครับพระธาตุจอมทองเนี่ยนะครับสร้างในพ.ศ. 1843 นะครับโดยพระเจ้าเรือนแก้วนะครับสมัยนั้นนะครับสร้างขึ้นมานะครับโดยที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ3องค์นะครับจากลังกาครับ ต่อมาฟ้าผ่าพังทลายลงนะครับ สมัย พญามังรายซึ่งมาสร้างสะดือเมืองอยู่ตรงนี้นะครับก็ได้บูรณะขึ้นมาในพ.ศ. 1805 ครับ
วัดพระธาตุดอยทอง ตั้งอยู่หลังศาลากลางจังหวัดถนนอาจอำนวย บนดอยจอมทองริมฝั่งแม่น้ำกก ตามตำนานกล่าวว่าพระยาเรือนแก้วผู้ครองนครชัยนารายณ์ทรงสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1483 ต่อมาเกิดแผ่นดินไหวทำให้พระธาตุเจดีย์องค์เดิมพังทลายลงมา เมื่อพญามังรายทรงพบชัยภูมิที่สร้างเมืองเชียงรายจากดอยจอมทอง จึงได้สร้างพระธาตุเจดีย์องค์ใหม่ขึ้น พร้อมกับการสร้างเมือง เจดีย์องค์ปัจจุบันที่เห็นได้ถูกสร้างใหม่อีกครั้ง และบริเวณเดียวกันยังเป็นที่ตั้งของเสาสะดือเมือง108หลักที่ชาวเชียงรายได้ร่วมใจกันสร้างขึ้น เพื่อเป็นเครื่องรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระยามังราย และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสมหามงคลพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 5 รอบ และพระองค์ได้เสด็จมาเจิมเสาสะดือเมืองนี้ไว้ เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2531 ชาวเชียงรายได้ให้ความเคารพศรัทธาเสาสะดือเมืองแห่งนี้มาก และนิยมมาสรงน้ำเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขค่ะ
ครับ สะดือเมืองตรงนี้นะครับสร้างขึ้นมาในพ.ศ. 2530 นะครับเพื่อเฉลิมฉลองเชียงรายครบรอบ 725 ปีนะครับเพื่อเฉลิมฉลอง พระเจ้าอยู่หัวทรงพระชนมายุครบ 5 รอบครับในสมัยนั้นนะครับ โดยใช้คติจักรวาลนิยมนะครับ โดยที่มี เสาสะดือเมืองและก็เสาหลักอีก4เสา แล้วก็มีเสาบริวาร108เสาล้อมรอบครับ ครับโดยเฉพาะเสาสะดือเมืองนั้นนะครับ เราขอพระราชทานความสูงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ มาเป็นความสูงของเสาสะดือเมืองนะครับแล้วก็เส้นรอบวง เท่ากับ5พระกำปั้นของพระองค์ครับ
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. Pretty woman, won't you pardon me, pretty woman? I couldn't help but see, pretty woman, that you look lovely as can be. Are you lonely just like me? Pretty woman, stop a while. Pretty woman, talk a while. Pretty woman.
วัดพระธาตุดอยงำเมือง เดิมชื่อวัดงำเมือง เป็นวัดที่เก่าแก่และมีความสำคัญ เพราะเป็นที่ตั้งของกู่พญามังราย ตั้งอยู่ถนนอาจอำนวย บ้านฮ่อมดอย ตำบลเวียง จังหวัดเชียงราย วัดงำเมือง สร้างเมื่อ พ.ศ. 1860 เดิมมีแต่สถูปบรรจุพระอัฐของพญามังรายมหาราช สร้างโดยพญาชัยสงครามโอรสพญามังราย ในพุทธศตวรรษที่ 19 หลังจากที่พญามังรายได้สวรรคตที่เมืองเชียงใหม่ ในปี พ.ศ. 1860 พญาชัยสงครามพระราชโอรสได้ถวายพระเพลิงพระศพพญามังรายมหาราช ลาพระองค์ไม่ทรงโปรดเมืองเชียงใหม่ ได้กลับมาครองเมืองเชียงราย และอัญเชิญพระอัฐของพญามังรายมาประดิษฐานณดอยแห่งนี้ ต่อมา พ.ศ. 2030 พญาสอนรัชดาเงินทองได้สร้างวัดขึ้นให้ชื่อว่าวัดงำเมือง และใน พ.ศ. 2220 ได้มีการบูรณะเพิ่มเติม มีการสร้างวิหารและเสนาสนะในวัด โดยเจ้าฟ้ายอดงำเมืองโอรสเจ้าผู้ครองนครเชียงแสน ต่อมาวัดงำเมืองเริ่มชำรุดทรุดโทรมลง เพราะขาดการทำนุบำรุง กลายเป็นวัดร้างมานาน
Yeah, she's walking back to me.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe.
ครับที่ตรงนี้นะครับ คือกู่พญามังรายครับพญามังรายสวรรคตนะครับเมื่อพ.ศ. 1860 นะครับโดยฟ้าผ่า ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จากนั้นพญาชัยสงครามลูกชายก็ได้ เชิญอัฐิของพระองค์นะครับมาสร้างกู่ที่เมืองเชียงรายนี้นะครับ
And you look lovely as can be. Are you lonely just like me? Pretty woman, stop a while. Pretty woman, talk a while. Pretty woman, give your smile to me. Pretty woman, yeah, yeah, yeah. Pretty woman, look my way. Pretty woman, say you'll stay with me.
ครับด้านหลังนี้นะครับเป็นเสา ไม้แกะสลักนะครับ เป็นโครงการหนึ่งของ750เฉลิมฉลอง750ปีเมืองเชียงรายนะครับ โดยที่จะให้สลาหรือช่างเมืองเชียงรายเนี่ย แกะ เสานะครับเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เมืองเชียงรายนะครับ ต้องการให้ครบ750เสาครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นครับ
กี่เสาแล้วครับตอนนี้
อันนี้นี่เสานี่ก็ อันนี้เสานี้ก็นะเริ่มตั้งแต่ในพญามังรายนะครับสร้างเมืองเชียงรายขึ้นมานะครับแล้วก็ไป รวบรวมหัวเมืองต่างๆในภาคเหนือนะครับจนถึงสร้างเมืองเชียงใหม่นะครับ
มีการแบ่งสถานที่ จัดแสดงภายในหอประวัติเป็น 8 โซนคือ โซนที่ 1 เรื่องราวการก่อสร้างร่างเมืองเชียงราย จัดแสดงตำนานเมืองพญานาค การค้นพบวัฒนธรรมหิน ยุคสังคมเกษตรกรรม ยุคสังคมการล่าสัตว์ ยุคตำนาน ยุคแคว้นโยนกชัยบุรีศรีช้างแสน โซนที่ 2 จัดแสดง ยุคประวัติศาสตร์ก่อนสมัยอาณาจักรยุคแคว้นเชียงราย ยุคสมัยอาณาจักรล้านนาราชวงศ์มังราย โซนที่ 3 จัดแสดงการเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของเมืองเชียงราย และพญามังรายมหาราชด้วยระบบมัลติมีเดีย โซนที่ 4 เมืองโบราณ อาณาจักรล้านนา จัดแสดงหุ่นจำลองพื้นที่ภูมิประเทศของจังหวัดเชียงราย รวมทั้งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และกฎหมายมังรายศาสตร์ โซนที่ 5 จัดแสดงพระรูปจำลอง พระราชประวัติของพญามังรายมหาราช การสถาปนาอาณาจักรล้านนา โซนที่ 6 จัดแสดงความเป็นมาของจังหวัดเชียงราย และความเป็นมาของอำเภอทั้ง 18 อำเภอ โซนที่ 7 จัดแสดงเกี่ยวกับศาสนสถานสำคัญของเมืองเชียงราย เช่น ประวัติวัด10วัด และพระธาตุ9จอม และโซนที่ 8 ห้องสมุดประวัติศาสตร์ โดยเป็นห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ที่ผู้เข้าเยี่ยมชมสามารถค้นคว้าความรู้ที่อยู่ในเครือข่ายของโลกดิจิทัลได้ ทั้งนี้จะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.
หอประวัติเมืองเชียงรายนะคะได้จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองงาน 750 ปีเมืองเชียงรายนะคะ แล้วก็ ท่านอดีตนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ท่านรัตนาจงสุทธนามณี ท่านมีวิสัยทัศน์ที่เห็นว่าเมืองเชียงรายควรจะมี หอประวัติที่เกี่ยวกับเมืองเชียงราย เพื่อให้คนรุ่นหลังได้มีจิตสำนึกในการรักเมืองเชียงรายนะคะ ในตัวหอประวัติเมืองเชียงรายเนี่ยเริ่มเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็น ทุกวันนะคะ เว้นเฉพาะวันจันทร์ ข้างในก็จะมีการแนะนำเกี่ยวกับประวัติเมืองเชียงรายตั้งแต่ภูมิหลังตั้งแต่อดีตถึงจนถึงปัจจุบันนะคะ ไม่เสียแล้วก็ค่าเข้าชมไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
พิพิธภัณฑ์อูบคำ เป็นศูนย์อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าของอาณาจักรล้านนาโบราณ และความหลากหลายของเสื้อผ้าอาภรณ์ของชนชาติไตเผ่าต่างๆ ในอาณาจักรล้านนา ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะอนุรักษ์ความเป็นมาอันยิ่งใหญ่ของชาวล้านนา ทำให้อาจารย์จุลศักดิ์ สุริยชัย จึงได้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์อูบคำ เพื่อเป็นศูนย์อนุรักษ์มรดกล้ำค่าของอาณาจักรล้านนาโบราณ เช่น เครื่องใช้ในราชสำนักล้านนา เครื่องใช้ในราชสำนักคุ้มเจ้าต่างๆ ในล้านนา เช่น คุ้มเจ้าแพร่ คุ้มเจ้าเชียงใหม่ คุ้มเจ้าน่าน ผ้าโบราณอายุ 200 ปี ซึ่งเกิดจากการตั้งใจของผู้รวบรวมที่ต้องการเก็บของมีค่าสมัยล้านนา ที่กระจายอยู่ในที่ต่างๆ ให้คืนกลับสู่ผืนแผ่นดินไทย และเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไปในอนาคต
ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งานนมัสการพระพุทธสันติธรรมเพื่อสันติภ ภาพโลก หรือ Jade Buddha for Universal Peace at Central World
พระมหากรุณาเจดีย์แห่งสากลจักรวาลประเทศออสเตรเลีย ร่วมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ได้อัญเชิญพระพุทธรูปหยกเขียวแกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในโลก มาให้ชาวไทยได้ร่วมกันสักการะระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 7 กรกฎาคม 2555 เพื่อร่วมเฉลิมฉลองพุทธยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสันติสุขภายใน และสร้างสันติภาพโลก โดยในพิธีเปิดงาน นายนิวัฒน์ธำรง บุญทรงไพศาล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิด ร่วมด้วยมิสเตอร์ไซมอน ฟาเบนบลูม อุปทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย มิสพิงคิดนิโคล อุปทูตแคนาดาประจำประเทศไทย ผู้บริหารจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ และมิสเตอร์เอียนกรีน ประธานมหากรุณาเจดีย์แห่งสากลจักรวาล โดยมีพระพรหมเวที กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 8 เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สำหรับพระพุทธสารติธรรมเพื่อสันติภาพของโลก เป็นพุทธศิลป์ที่จำลองต้นแบบจากพระพุทธเมตตา พระพุทธรูปที่ประดิษฐานในพระมหาเจดีย์พุทธคยา เมืองพุทธคยา ประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ชาวพุทธทั่วโลกรู้จักและให้ความเคารพศรัทธา แกะสลักจากหินหยกคุณภาพสูงและหาได้ยากในรอบพันปี ชื่อโพลาพราย ขนาด 18 ตัน ที่ขุดพบในประเทศแคนาดา จัดสร้างขึ้นด้วยพลังศรัทธาของชาวพุทธในซีกโลกตะวันตก โดยองค์พระมหากรุณาเจดีย์แห่งสากลจักรวาลประเทศออสเตรเลีย เป็นประธานจัดสร้าง ซึ่งมีองค์ทไลลามะเป็นประธานกิตติมศักดิ์ มีความสูงขององค์พระ 2 เมตรครึ่ง ประดิษฐานบนแท่นสูง 1 เมตร 90 เซนติเมตร น้ำหนักรวมฐาน 6 ตัน ใช้เวลาในการจัดสร้างนานถึง 5 ปี โดยช่างฝีมือชาวไทยได้ออกสัญจรรอบโลกไปยัง 57 เมืองตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ทั้งในทวีปอเมริกา ยุโรป ออสเตรเลีย และเอเชีย โดยในอีก 4-5 ปีข้างหน้าเมื่อสิ้นสุดการสัญจรทั่วโลกแล้ว จะอัญเชิญประดิษฐานเป็นการถาวร ณ พระมหากรุณาเจดีย์แห่งสากลจักรวาลที่กำลังสร้างขึ้นณเมืองเบนดิโก ประเทศออสเตรเลีย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไร่บุญรอดนะครับไร่บุญรอดของเราก็ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่กรนะครับของจังหวัดเชียงรายนะครับมีพื้นที่เนี่ยไร่ทั้งหมด 8,700 ไร่นะครับในส่วนของฤดูหนาวเราก็จะมีเป็นไร่ข้าวบาเล่นะครับส่วนที่2ก็จะเป็นสวนพุทรานะครับแล้วมีสวนสตรอเบอรี่และสวนเมลอนนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ยังกำลังจะสร้างเป็นพื้นที่ทะเลสาบนะครับ100 ไร่นะครับ และอีกอย่างก็เราก็จะมีไอ้ พันไม้เมืองหนาวนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันรวมไปถึงสวนชานะครับตั้ง600 ไร่นะและร้าน ที่สำคัญที่สุดเป็นไฮไลท์ประจำไร่บุญรอดของเรานะครับร้านอาหารภูพิลมนะครับ ในเฉพาะในช่วงหน้าหนาวนะครับ เราจะ พานักท่องเที่ยวเข้าชมในส่วนของสตรอเบอรี่นะฮะและจะเป็นพันไม้เมืองหนาวนะครับ และสวนพุทรานะครับ และสำหรับหน้าร้อนเราจะมีเป็นชานะครับสำหรับให้นักท่องเที่ยวเข้าชมนะครับ
ไร่บุญรอด ตั้งอยู่เส้นทางเดียวกับวัดร่องขุน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่ ภายในไร่บุญรอด นอกจากจะมีแปลงปลูกข้าวบาเล่ของเบียร์สิงห์ซึ่งอยู่ด้านหน้าแล้ว ก็ยังมีพื้นที่เกษตรกรรมและไร่ชากว่า 600 ไร่ ไร่บุญรอด ปลูกพืชหลายชนิดตามความเหมาะสมกับสภาพดิน ทั้งไม้ผล อาทิ พุทรา มะเฟือง สตรอเบอรี่ มะเขือเทศ ลิ้นจี่ ลำไย มะม่วง กระท้อน พืชสวน มีชาพันธุ์อูหลง มะนาว หม่อน ส่วนพื้นที่ราบจะปลูกไร่ที่มีชื่อเสียง เช่น ข้าวบาเล่ และพืชผัก เช่น บรอกโคลี ฟาร์มเห็ดหอม และการทำฟาร์มปศุสัตว์ เลี้ยงวัวนม รวมทั้งแปลงเกษตรผสมผสาน และสวนดอกไม้นานาพรรณ หลังจากนั่งชมวิวทิวทัศน์ในไร่บุญรอดแล้ว ทางคณะก็ได้แวะรับประทานอาหารที่ร้านภูพิรม บนจุดชมวิว 360 องศา เราได้ลิ้มลองเมนูเด็ด อาทิ เห็ดหอมสดน้ำมันหอย ยอดชาทอดกรอบ มัสมั่นไก่ สลัดผักสดจากไร่ ปลาน้ำโขงลวกจิ้ม น้ำพริกหนุ่ม ผักลวก แคบหมู และแหนมภูพิรม ระหว่างรับประทานอาหารอยู่นั้น ก็ได้ประสบกับลมพายุกระหน่ำ โดยมีปรากฏการณ์ลูกเห็บตกอีกด้วย จึงได้ถือโอกาสเก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ การท่องเที่ยวไร่บุญรอด ทางไร่จะมีรถนำเที่ยวแบบฟาร์มทัวร์ อัตราค่าบริการคนละ 50 บาท เด็กอายุต่ำกว่า 4 ขวบฟรี ใช้บริการชมประมาณ 45-50 นาที รอบเช้าเที่ยวแรกประมาณ 9:30 น.รอบบ่าย 12:30 น.และรอบสุดท้าย 17 นาฬิกา
ทางคณะได้เช็คอินเข้าที่พักที่โรงแรมสิริน แอทเชียงราย ซึ่งตั้งอยู่ริมน้ำโขงบริเวณสามเหลี่ยมทองคำ ตำบลเวียง เป็นห้องหรู เตียงคู่ระดับ 5 ดาว มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน เช้าวันรุ่งขึ้น ได้ทอดสายตาออกสู่ระเบียงห้อง เป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังขึ้น และเรือกำลังแล่นตามลำน้ำโขง สามารถมองเห็นฝั่งพม่าและลาว เป็นภาพที่น่าประทับใจอย่างมากสำหรับเช้าวันนั้น
พระธาตุเจดีย์หลวง ตั้งอยู่ติดกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเชียงแสน สร้างโดยพระเจ้าแสนภูพระราชนัดดาของพญามังราย เมื่อประมาณการพุทธศตวรรษที่ 19 โบราณสถานประกอบด้วย เจดีย์ประธานทรงระฆังแบบล้านนา เป็นเจดีย์ใหญ่ที่สุดในเชียงแสน นอกจากนี้ยังมีพระวิหารที่เก่าแก่มาก ซึ่งพังทลายเกือบหมดแล้ว และเจดีย์รายแบบต่างๆ 4 องค์
ค่ะตรงนี้นะคะคือวัดพระธาตุเจดีย์หลวงนะคะ สร้างมาตั้งแต่สมัยพญาแสนภูผู้ครองเมืองตั้งแต่ ประมาณ พุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 ในสมัยนั้นที่เชียงแสนรุ่งเรืองที่สุด ตรงนี้เป็นอารามหลวงในอดีตนะคะ ซึ่ง สร้างเก็บพระบรมสารีริกธาตุกระดูกส่วนอกค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเรียกว่าประตูทางเข้าหรือว่าซุ้มโขงค่ะ จะเป็นประตูทางเข้าของวัดในสมัยอดีต จะมีทางเข้าทางเดียวค่ะ ค่ะพอผ่านเข้าไปข้างในนะคะ เราก็จะเห็นพระวิหาร พระวิหารจะคงลักษณะ เดิมตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ สมัยโบราณที่เรามีการบูรณะ เราจะเห็นซากของวัดเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็บูรณะให้อยู่ในสภาพเดิม แล้วก็มีเสาพระวิหารที่เป็นเสาโบราณอยู่หนึ่งเสาข้างในคือเสาหิน แล้วก็ที่มีผ้าเหลืองๆพันอยู่ ค่ะ ค่ะตอนนี้ในส่วนของพระวิหารนะคะ ด้านในนะคะ องค์พระประธานจะเป็นพระแบบ สมัยเชียงแสนค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีพระวรกายอวบอ้วน พระพักตร์กลมนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของเชียงแสน แล้วด้านในนะคะก็ยังมีเสาหิน ที่พูดไปเมื่อสักครู่นะคะ มีเสาหินอยู่เสาหนึ่งที่เป็นเสาตั้งแต่โบราณค่ะ ตั้งแต่ 800 กว่าปีมาแล้วนะคะ เราก็จะมีผ้าสีทองนะคะ มัดอยู่ค่ะ ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็คือเสาหินที่บอกไปเมื่อสักครู่ค่ะ เป็นเสาหินตั้งแต่โบราณนะคะ ซึ่งตอนที่มาบูรณะ จะเห็นเสาหินเสาเนี้ยชัดเจนที่สุด ส่วนอื่นๆนะคะ เราก็สร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ แต่ว่ายังคงลักษณะเดิมในสมัยอดีตค่ะ มีเหลือต้นเดียวค่ะ 800 กว่าปีค่ะ จริงๆแล้วอายุของเมืองเชียงแสนเนี่ยจะเยอะมาก แต่ว่าเรา ช่วงก่อนหน้านั้นน่ะ มันไม่ได้จารึกอะค่ะ มันจะเริ่มมีการจารึกประวัติศาสตร์สมัยพญาแสนภูก็ช่วง พุทธศตวรรษที่ 20 21 แต่จริงๆตั้งแต่พญาแสนภูมาเนี่ย คือบ้านเมืองเรามีอยู่แล้วแต่ว่าเป็นเมืองร้างมาบูรณะเท่านั้นเองค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะในอดีตถือว่าเป็นพระอารามหลวงนะคะของเมืองเชียงแสนค่ะเพราะว่าเมืองเชียงแสนยังเป็นเมืองที่มีความสมบูรณ์ที่สุดในด้านกายภาพของเมืองก็คือมีกำแพงเมืองล้อมรอบนะคะตั้งแต่ทิศเหนือทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันตกนะคะทอดตัวยาวต่อเนื่องกันค่ะยังเป็นเมืองที่มีกำแพงเมืองที่สมบูรณ์ที่สุดในเขตภาคเหนือตอนบนนะคะส่วนทางด้านทิศตะวันออกเราจะมีแม่น้ำโขงเป็นปราการด่านกั้นระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะค่ะและตรงนี้นะคะทุกเสาร์อาทิตย์นะคะกลุ่มเด็กกตัญญูรู้ศีลนะคะของวัดพระธาตุเจดีย์หลวงก็โดยการรวมตัวของเด็กด้านหลังวัดนะคะแล้วก็บริเวณโดยทั่วไป มาเรียนพระพุทธศาสนานะคะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็เรียนวาดภาพนะคะซึ่งทางวัดนะคะก็จะมี เป็นมูลนิธิของเด็กๆนะคะซึ่ง ของเครือซีเมนต์ไทยเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะคะกลางวันก็จะมีอาหารกลางวันเลี้ยงฟรีด้วยค่ะ วันนี้ทำไมมาน้อยจัง ไปไหนกันหมด
น่าเสียดายนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดก่อนสัปดาห์หน้ามีอะไรดีๆก็อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar.